ลูกชอบแหวะนมกลางคืนก็หลับคาเต้าทำยังไงดีนะคะ บ้านไหนเป็นเหมือนกันไหมลองคอมเมนต์ให้ดูหน่อยนะคะ ขออนุญาตแชร์ให้ฟังอย่างนี้เลย จริงๆแล้วทารกตั้งแต่แรกเกิดนะคะถึง หก เดือนแรกค่ะเขาจะมีภาวะที่เรียกว่าเหมือนเป็นกรดไหลย้อนในทารกคือหูรูดเขายังทำงานได้แบบไม่เต็มที่นักนะคะ แล้วก็กระเพาะก็เล็กพอกินนมเข้าไปสักพักมันอาจจะทนขึ้นมาก็เลยเกิดภาวะแหวะนมได้ คือแหวะนมเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่ค่อนข้างพบได้บ่อยเลย แต่ทีนี้เราก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นใช่ไหมเพราะว่าถ้าแหวะบ่อยๆเดี๋ยวกลายจะเป็นแบบสำลักลงปงลงปอดเดี๋ยวเกิดปอดอักเสบขึ้นมานะคะ วิธีรับมือก็คือใครบ้านไหนที่แหวะบ่อยๆนะคะหนึ่งค่ะลองเช็คปริมาณนม เวลาที่กินว่ามันเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือว่าถี่เกินไปหรือเปล่า บางบ้านเห็นลูกร้องถ้าไม่ตรงรอบถ้าเราไปเผลอให้นมเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเยอะ overfeed อันนี้ก็จะแหวะได้บ่อย ลองปรับในเรื่องของปริมาณที่เหมาะสม ระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงใช่ไหมคะถ้าไม่ถึงรอบเราร้องไห้อาจจะลองเช็คสิ่งอื่นก่อนว่ามีอะไรหรือเปล่าที่กระตุ้นให้เขาร้องไห้ได้นะคะ หลังจากนั้นค่ะเวลาที่กินนมเสร็จก็คือจับเลอทุกครั้งนั่นเอง กินนมก็จะกินหัวสูงสัก สามสิบ องศาก็ได้นะคะ กินเสร็จจับเลออึกออกมาลมก็จะออกนมจะได้มีพื้นที่ลงไปข้างล่าง แต่ถ้าสำหรับบ้านไหนที่ยังแหวะเยอะก็อาจจะนอนหัวสูงต่อได้นะคะ ปัจจุบันก็จะมีเรื่องของแบบพวกที่นอนเป็นกรดกันกรดไหลย้อนให้มันก็จะเป็นองศาที่ดีให้เขาแบบมีองศาที่ให้นมมันไหลไปข้างล่างจะได้ช่วยป้องกันอาการแหวะนมได้ ลองดูว่าปรับเบื้องต้นแล้วดีไหมนะคะ ก็คือจัดการเรื่องปริมาณเวลาที่ให้นมแล้วก็ท่าหัวสูงในตอนกินนมแล้วก็อาจจะใช้พวกที่นอนกันกรดไหลย้อนช่วยได้ แต่ว่าถ้าบ้านไหนยังเป็นเยอะยังแหวะเยอะมากๆจะพบคุณหมอได้นะคะ บ้างบ้านที่แบบมีอาการแหวะมากๆร่วมกับน้ำหนักลูกไม่ขึ้นตามเกณฑ์ที่ดีนัก หรือว่ามีอาการดูไม่สุขสบายตัวร้องเสียงแหลมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะต้องพบคุณหมอเพื่อทำการรักษาเพิ่มเติมค่ะ ส่วนกลางคืนที่หลับคาเต้าถ้าหลับคาเต้า จริงๆอะอยากให้แบบเอาออกจากเต้าแล้วค่อยให้เขานอนจะได้เป็นการแบบเขาไม่ติดเต้าไม่ใช้เต้าในการ soothing ตัวเองให้กล่อมหลับ อันนี้ก็จะช่วยได้ด้วยนะคะคุณแม่อาจจะลองปรับดูเบื้องต้นนะคะ ก็ขอให้สำเร็จนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ